สวัสดีครับ เช่นเคยนะครับ กระบะรองเท้าแตะนะครับรถลำนี้นะครับไม่ใช่ มิว เอ็กซ์ นะครับดูหน้าตามเหมือนจะเป็น มิว เอ็กซ์ แหละแต่ไม่ใช่ มิว เอ็กซ์ นะครับเป็น สี่ ประตูตัว S นะครับเกียร์ออโต้นะครับแปลงหน้า มิว เอ็กซ์ นะครับเชิญกล้องซูมเข้ามานะครับ หน้า มิว เอ็กซ์ ของแท้นะครับทั้งชิ้นเลยนะครับทั้งหน้าเลย นะครับแต่งโหลดด้วยนะครับอ่าเรามาดูกันนะอ่ามาดูแม็กด้วยดีกว่านะครับดูแม็กด้วย นะครับ หน้ามิวหล่อๆหล่อจัดนะครับ ในส่วนของล้อเนี่ยนะครับเป็น ที อี ดำนะครับ หยอดแดงนะครับ ยางเป็นแร็คคิงนะครับ เบอร์สองสี่ห้า นะครับ โหลดหน้าสองนะครับด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นแม็ก ที อี ดำหยอดแดงเช่นเดียวกันนะครับยางแดกคิงเหมือนกันนะครับ เบอร์นะครับ สี่สิบนะครับสองเจ็ดห้านะครับ โหลดสามนิ้วนะครับถ้าสังเกตดูอ่ะเราไม่รู้ว่าสามนิ้วประมาณไหนนะ อ่าประมาณนี้ฮะนี่ ฝ่านิ้วมือสอดนะครับโดยประมาณนะครับ ลำนี้นะครับอย่างที่บอกเลยเบื้องต้นเนี่ยเป็นสี่ประตูนะครับตัวเตี้ย S นะครับเกียร์ออโต้ภายในจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อ่าเรามาดูทั้งลำแล้วเนี่ยนะครับ เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างอ่าดูนะเกียร์ออโต้เห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมจะบอกโปรโมชั่นนะอ่า ลำนี้นะครับ สี่ประตูตัว S เกียร์ออโต้ลำนี้นะครับผมเปิดโปรโมชั่นอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับได้แบบนี้เลยได้แบบนี้เลยแปลงหน้ามิว ใส่แม็กโหลดนะครับสนใจก็ทัก inbox เข้ามาได้เลยนะครับหรือสายด่วนติดต่อเบอร์เซลอาร์ตได้เลยนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด เก้า ฝากไว้ด้วยนะครับกระบะรองเท้าแตะนะครับมีโปรดีๆให้กับคุณลูกค้าเสมอนะครับวันนี้คลิปนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ